สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะสำหรับเตรียมสอบก.พ. By สามหนึ่งสี่ ค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามเพจนะคะ กดถูกใจเพจนะคะ ก็ฝากกดกันสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ยังติดตามกันมาจนถึงวันนี้ค่ะ ค่ะเราก็จะมาดูโจทย์กันต่อนะคะ จากเรื่องที่แล้วนะคะ ก็คือเรื่องของการคิดดอกเบี้ยนะคะ ก็โจทย์ครั้งที่แล้วจะเป็นในส่วนของดอกเบี้ยไม่ทบต้นนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูกันในโจทย์ดอกเบี้ยไม่ทบต้นเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าก็จะเป็นโจทย์ที่แหวกไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ ก็ลองมาดูกันค่ะ ก็โจทย์เขามีอยู่ว่า เจนให้โบยืมเงิน สี่หมื่น บาท คิดดอกเบี้ยในปีแรก สิบเปอร์เซ็นต์ และคิดดอกเบี้ยลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆปี ในเวลา สิบ ปี เจนจะได้รับเงินคืนเท่าไหร่นะคะ คำถามของเขาคือว่าในระยะเวลา สิบ ปี เจนจะได้รับเงินคืนเท่าไหร่นะคะ ก็ลองมาทวนสูตรกันนะคะ สูตรของดอกเบี้ยไม่ทบต้นนะคะ ดอกเบี้ยนะคะ ดอกเบี้ยก็จะเท่ากับจำนวนเงินต้นนะคะ คูณกับอัตราดอกเบี้ยต่อปี แล้วก็คูณกับจำนวนปีนะคะ จำนวนปี หรือระยะเวลา ระยะเวลาที่ทำการยืมหรือฝากเงินนั้นๆนะคะ เราลองมาวิเคราะห์โจทย์กันนะคะ เขาบอกว่าเจนให้โบยืมเงิน สี่หมื่น บาท คิดดอกเบี้ยในปีแรก สิบเปอร์เซ็นต์ และคิดในดอกเบี้ยในปีถัดไปนะคะ ก็คือลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆปี หมายความว่าลองมาทำเลยนะคะ ในปีที่หนึ่งนะคะ ดอกเบี้ย นี้เราจะมาดูกันในส่วนของดอกเบี้ยก่อนนะคะ ดอกเบี้ยที่โบนะคะ จะต้องจ่ายให้เจนทั้งหมดนะคะ ในตั้งแต่ปีแรกถึงปีที่สิบนะคะ ในปีที่หนึ่งนะคะ ปีที่ ปีที่หนึ่งนะคะ ดอกเบี้ยก็จะเท่ากับ สี่หมื่น คูณกับ สิบเปอร์เซ็นต์ ปีแรกนี้จะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เป็น สิบส่วนร้อย ก็แค่ปีเดียวนะคะ ก็คือปีที่สิบ ปีที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ปีที่สอง ดอกเบี้ยก็เป็นแบบไม่ทบต้นนะคะ เงินต้นก็จะยังคงเป็นเงินต้นเดิมนะคะ สี่หมื่น บาท ปีที่สองนะคะ ดอกเบี้ยลดไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ จาก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ระยะเวลาหนึ่งปีนะคะ ก็คือแค่ในเฉพาะปีที่สองค่ะ แล้วก็ปีที่สามก็จะเป็น สี่หมื่น แล้วก็ลดลงอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆปีนะคะ จาก เก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีที่สองก็จะเหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับปีที่สาม แล้วก็ปีที่สี่ก็จะเป็น สี่หมื่น คูณกับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีที่ห้าจะเป็น สี่หมื่น คูณกับ หกเปอร์เซ็นต์ ปีที่หกก็จะเป็น สี่หมื่น คูณกับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่เจ็ดก็จะเป็น สี่หมื่น คูณกับ สี่เปอร์เซ็นต์ ปีที่แปดก็จะเป็น สี่หมื่น คูณกับ สามเปอร์เซ็นต์ ปีที่เก้าก็จะเป็น สี่หมื่น คูณกับ สองเปอร์เซ็นต์ และในปีสุดท้ายนะคะ ปีที่สิบก็จะคิดดอกเบี้ยเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกเบี้ยทั้งหมดนะคะ นำดอกเบี้ยในทุกๆปีนะคะ มาบวกกัน ก็จะเป็นจำนวนดอกเบี้ยนะคะ ดอกเบี้ยทั้งหมด ที่เจนนะคะจะต้องได้รับ อันนี้ยังไม่รวมกับเงินต้นนะคะ นี่แค่ดอกเบี้ยที่เจนจะต้องได้รับนะคะ ก็ถ้าสมมติว่า อ่า คิดตรงๆนะคะ เราก็คือคิดคูณกันออกมาเลยนะคะ ขออนุญาตลบก่อน ถ้าเราจะคิดตรงๆนะคะ ก็คือ อันนี้นะคะ ก็คูณกันออกมาตรงนี้นะคะ ก็ตัด ตัดศูนย์ออกไป ก็เป็นเหลือ สี่พัน สี่เก้าสามหก สามพันหกร้อยนะคะ สี่แปดสามสิบสอง เจ็ดสี่ยี่สิบแปด หกสี่ยี่สิบสี่ สูตรคูณก็ให้แม่นๆนะคะ ไม่ใช่แบบว่า อ่า เห็นแล้วก็คือรู้เลยนะคะ ก็จะทำให้เราคิดเลขได้เร็วขึ้นนะคะ สี่สี่สิบหก สามสี่สิบสอง สองสี่แปด แล้วก็สุดท้ายก็สี่ร้อย เมื่อนำมาบวกกันนะคะ ก็คือปีที่หนึ่งถึงปีที่สิบนะคะ ดอกเบี้ยก็คือ สี่พัน บวก สามพันหกร้อย บวก สามพันสองร้อย บวก สองพันแปดร้อย บวก สองพันสี่ร้อย บวก สองพัน บวก หนึ่งพันหกร้อย บวก หนึ่งพันสองร้อย บวก แปดร้อย และบวก สี่ร้อย นะคะ ทั้งหมดนี้บวกกันนะคะ ก็จะได้อยู่ สองหมื่นสองพัน บาทนะคะ อันนี้นะคะก็เป็น อ่า ดอกเบี้ยนะคะ ดอกเบี้ยทั้งหมดนะคะ สองหมื่นสองพัน บาท แล้วก็แต่ว่าเจนนะคะ จะต้องคืนเงิน จะต้องได้รับเงินคืนจากโบนะคะ จะต้องเป็นดอกเบี้ยบวกกับ เงินต้นนะคะ ซึ่งเงินต้นนี้นะคะก็ อยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะคะ ดังนั้นนะคะ เจนนะคะจะได้รับเงินคืนทั้งหมด สองหมื่นสองพัน บาท บวกกับ สี่หมื่น บาทนะคะ ก็คือ หกพัน หกหมื่นสองพัน บาทนั่นเองค่ะ ค่ะ นี่ก็คือคำตอบนะคะ แต่ว่า ถ้าเราดูอย่างเงี้ยค่ะ การที่เรามาคิดแบบ ปีที่หนึ่ง ปีที่สอง ไล่คิด ออกมาแต่ละปีแบบนี้ มันทำให้เราใช้เวลาในการคิดเลขนานถูกไหมคะ เพราะว่ามันจะต้องมาเรียงปี ถ้าสมมุติว่าเขาให้มามากกว่า สิบ ปี เป็น ยี่สิบ ปี หรือ สามสิบ ปี อย่างนี้ มันก็เสียเวลาในการคิดใช่ไหมคะ เราลองมาจัดรูปนะคะ ให้มันสามารถคิดได้ง่ายๆกัน ดูนะคะ ว่าเราทำยังไงได้บ้าง จากตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่า ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในรูปของ เงินต้นคูณกับดอกเบี้ย แล้วก็คูณกับปีนะคะ แล้วก็มาบวกบวกบวกกันในแต่ละปี เราสามารถนะคะ ดึงตัวร่วมออกมาได้นะคะ เดี๋ยวจะ ขอแป๊บนึงนะคะ มันจะเหมือนมันเป็นสมบัติ หนึ่งนะคะ ในการที่เราสามารถดึง ตัวร่วมออกมาได้ อย่าง อย่างอันแรกใช่ไหมคะ มันเป็น สี่หมื่น คูณกับ สิบส่วนร้อย คูณกับหนึ่ง แล้วก็จะบวกนะคะ บวกกับ สี่หมื่น คูณกับ เก้าส่วนร้อย คูณหนึ่ง แล้วก็บวกปีถัดไป เราสามารถดึงเอา ดึงเอา ดึงเอาตัวที่เหมือนกันนะคะ ก็คือ สี่หมื่น นี้จะเหมือน ใน ในทุกๆปีค่ะ ตัวที่เหมือนกันนะคะ ก็คือ สี่หมื่น แล้วก็จำนวนปีก็คือหนึ่งปี เราสามารถดึงเอาส่วนที่เหมือนกันเนี้ยออกมาอยู่ข้างนอกวงเล็บได้นะคะ แล้วก็ข้างในวงเล็บก็จะเหลือแต่อัตราดอกเบี้ยนะคะ ที่บวกกันแต่ละปี ก็ถ้าจะสมมติว่าเราคิดแค่สองปีนี้ก็จะกลายเป็นแค่สี่หมื่นคูณกับหนึ่งนะคะ แล้วก็วงเล็บก็จะกลายเป็นแค่ เราดึงหนึ่งร้อยนี้ออกมาด้วยก็ได้ หารหนึ่งร้อย แล้วก็ข้างในวงเล็บก็จะเหลือแค่สิบบวกเก้า จะบวกจำนวนแค่จำนวนปีในวงเล็บนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะ ที่ใคร ใครสมมติว่าใครไม่เข้าใจนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ ก็จะได้สอนในเรื่องของสมบัติตรงนี้เพิ่มเติมให้นะคะเอ๊ะ ขอขยับขึ้นหน่อยนะคะ อย่างอันนี้นะคะ ก็จะได้ว่า เราก็ดึงสี่หมื่น อันนี้คือรวมสิบปีเลยนะคะ ก็ดอกสิบปีเลย รวมสิบปีก็จะเท่ากับ สี่หมื่น ดึงหนึ่งออกมาด้วยนะคะ เพราะว่าเหมือนกัน แล้วก็ส่วนหนึ่งร้อยนี่ก็เหมือนกัน เราก็ดึงออกมาเลย ก็หนึ่งร้อย แล้วข้างในวงเล็บนะคะ ก็จะเหลือแค่จำนวนปีนะคะ ก็ปีแรกก็เป็นสิบ บวก นี่เป็นเครื่องหมายบวกนะคะ เพราะว่าในแต่ละปีทั้งหมดเนี่ยเราเอามาบวกกันในสิบปีนะคะ ก็สิบบวกเก้าบวกแปดบวกเจ็ดบวกหกบวกห้าบวกสี่บวกสามบวกสองบวกหนึ่ง จากที่เราต้องมาคิดนะคะ ดอกเบี้ยในแต่ละปีสิบปีแบบนี้ มันก็จะเหลือแค่บรรทัดเดียวแบบนี้นะคะ ที่เราต้องคิด มันก็ทำให้เราประหยัดเวลาลงมากเลยนะคะ เดี๋ยวขอลบตรงนี้ออกก่อนนะคะแล้วก็วิธีบวกนะคะ จำนวนที่มันเรียงต่อกันอย่างนี้นะคะ ก็ง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็มาดูตัวนี้นะคะ ตัวต้นแล้วก็ตัวปลายนะคะ อันนี้บวกกันได้สิบเอ็ด แล้วก็ถัดมานะคะ เก้าบวกสองก็ได้สิบเอ็ด ตัวถัดมาแปดบวกสามนี้ก็ได้สิบเอ็ด เจ็ดบวกสี่ก็ได้สิบเอ็ด แล้วก็หกบวกห้านี้ก็ได้สิบเอ็ด อย่างเงี้ยค่ะ ก็มันก็คือสิบเอ็ดบวกกันอยู่ห้าครั้งนะคะ นั่นก็คือสิบเอ็ดคูณห้านั่นเองนะคะ ก็มีค่าเท่ากับ ห้าสิบห้า ในวงเล็บทั้งหมดนี้มีค่า ห้าสิบห้า นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครจะสะดวกที่จะมาบวกเป็น สิบ บวก เก้า บวก แปด บวก เจ็ด บวก หก บวก ห้า ก็ได้เหมือนกันนะคะ จะลองเช็คดูก็ได้นะคะ สิบ บวก เก้า ก็เป็น สิบเก้า ใช่ไหมคะ สิบเก้า บวก แปด ได้ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด บวก เจ็ด ก็ได้ สามสิบสี่ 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 บวก หก ก็ สี่สิบ สี่สิบ บวก ห้า สี่สิบห้า สี่สิบห้า บวก ห้า สี่ บวก สี่ เป็น สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า บวก สาม ห้าสิบสอง ห้าสิบสอง บวก สอง ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ บวก หนึ่ง ห้าสิบห้า ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามาจับคู่บวกกันอย่างที่ สิบ บวก หนึ่ง แล้วก็เอา เก้า มาบวก สอง อะค่ะ ก็จะทำให้มันสะดวกรวดเร็วง่ายกว่ามากนะคะ ก็เป็นการดูเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางในการทำโจทย์ข้อต่อไปได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเหลือแค่ สี่หมื่น คูณ หนึ่ง คูณ ห้าสิบห้า นะคะ ก็ส่วนร้อย นี่ก็ตัดตัดนะคะ ก็จะเป็น สี่หมื่น เออ ก็จะเหลือ สี่ร้อย นะคะ คูณกับ ห้าสิบห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ ห้า ยี่สิบ แล้ว สอง สี่ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง นะคะ ดอกเบี้ยตลอดระยะเวลา สิบ ปีนะคะ ก็คือ สองหมื่นสองพัน บาทนะคะ ก็ตรงกับการคิดแบบเมื่อกี้นะ คิด คิดแบบเต็ม เต็มยศนะคะ ก็มีค่าเท่ากัน ดังนั้น เงินนะคะที่โบนะคะจะต้องคืนเจนทั้งหมดนะคะ หรือเป็นเงินที่เจนจะได้รับนั่นเองนะคะ ก็จะเจนจะต้องได้เงินคืน จะต้องเท่ากับเงินต้นบวกดอกนะคะ ก็คือ สี่หมื่น บาท บวกกับ สองหมื่นสองพัน บาท ก็มีค่าเท่ากับ หกหมื่นสองพัน บาทนั่นเองค่ะ ค่ะ ก็ไม่ยากนะคะ ก็ลองไปทำความเข้าใจกันดูนะคะ เดี๋ยวในครั้งหน้านะคะ ก็จะเอาโจทย์ในเรื่องของดอกเบี้ยแบบทบต้นมาให้ดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ